สวัสดีค่ะ ติรวุฒิกลยุทธ์อนุพันธ์ประจำวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ ในส่วน Safety Index Future นะคะ เมื่อวานก็ปิดร่วงลงกลับมาที่ระดับ แปดร้อยแปดสิบเก้าจุดหกศูนย์ จุดนะคะ จากวันก่อนหน้าที่ปิดไประดับ แปดร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดสามศูนย์ จุดนะคะ ทั้งนี้ก็มีแรงขายของนักลงทุน ในกลุ่มสถาบันออกมา สองพันห้าร้อย กว่าสัญญานะคะ ขณะที่ในฝั่งของหุ้นเองเนี่ยนักลงทุนต่างชาติก็กลับมาขายกว่า สองพันหกร้อยสิบเจ็ด ล้านบาทนะคะ ร่วมกับนักลงทุนในกลุ่มสถาบัน หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ กว่าล้านบาทนะคะ ทั้งนี้เองเนี่ยยังคงต้องจับตาดูกันต่อในเรื่องของ Fund Flow นะคะ แม้ว่าจะคาดหวังในเรื่องของการที่เฟดจะยังไม่ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในการประชุม รอบนี้นะคะ ซึ่งก็คงจะรู้ผลใน เช้าวันพรุ่งนี้ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยก็ดูมีคาดการณ์กันในเรื่องของการที่เฟดอาจจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในปีนี้อยู่เหมือนกัน เพราะว่าตัวเลขเศรษฐกิจในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยออกมาค่อนข้างแข็งแกร่ง โดยเฉพาะในส่วนของตัวเลขในภาคแรงงาน แล้วก็ในส่วนของตัวเลขเงินเฟ้อก็มีแนวโน้มที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะสำหรับในส่วนของตัวเลขค้าปลีกที่ร่วงลง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ เมื่อคืนนี้ในฝั่งสหรัฐ แล้วก็ในส่วนของ ดัชนีราคาผู้ผลิตเนี่ยก็ออกมาไม่ค่อยสดใส ทำให้ยังต้องจับตากันอย่างใกล้ชิดเหมือนกันนะคะ ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยผลการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี เนี่ยจะออกมาในทิศทางใด ขณะที่ในส่วนของราคาน้ำมันในตลาดโลกนะคะเผชิญแรงกดดันจากความกังวลในเรื่องของอุปทานน้ำมันระดับสูงนะคะ คิดว่าน่าจะยังเป็นแรงกดดันต่อหุ้นกลุ่มพลังงานอยู่บ้าง แต่ว่าวันนี้เนี่ยหุ้นกลุ่ม ไอ ซี ที ในบ้านเราอาจจะมี rebound กลับขึ้นมาโดยเฉพาะ ตัวใหญ่อย่าง Advance นะคะ หลังจากที่ศาลปกครองเนี่ย มีคำสั่ง คุ้มครองนะคะ ในเรื่องของการ ร้องขอเกี่ยวกับ การ ที่จะระงับคลื่น เก้าร้อย เมกะเฮิรตซ์นะคะ สำหรับในส่วนของลูกค้าของทาง เอ ไอ เอส นะคะ ก็ จะได้รับความคุ้มครองไปอีก สามสิบ วันนะคะ ก็ยังไม่ซิมดับ ก็อาจจะทำให้มีแรงซื้อคืนกลับเข้ามาเหมือนกันนะคะ แต่ว่าก็ยังรอลุ้นในเรื่องของ แจ๊สนะคะ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนะคะ ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะ มีผลอย่างไรในเรื่องของ สี่จี นะคะ ก็จะสามารถ ได้พันธมิตรหรือว่า ในส่วนของการ แบงก์การันตีเนี่ยเข้ามาหรือเปล่านะคะ สำหรับในส่วนของ เอส ห้าสิบ เอส สิบหก วันนี้จึงน่าจะแกว่งตัวผันผวนรอความคืบหน้าของการประชุมเฟดนะคะ ในกรอบ แปดแปดห้าถึงแปดเก้าห้า จุดนะคะ ก็กลยุทธ์การลงทุนเมื่อวานตัดขาดทุนสถานะรองเดิมไปนะคะ สถานะใหม่รอเปิดรองอีกครั้งที่ระดับ แปดร้อยแปดสิบเจ็ด นะคะ เป้าหมายทำกำไร แปดร้อยเก้าสิบห้า แล้วก็ตัดขาดทุนต่ำกว่าจุดเปิด สาม จุดค่ะ ส่วน Single Stock Future นะคะ เอ เอ วี เอช หนึ่งหก นะคะ วันนี้มองว่าเป็นโอกาสในการเข้าเก็งกำไรตามแนวโน้มทางเทคนิคที่ได้แรงหนุนจากการปิด เหนือเส้นค่าเฉลี่ย เอ็ม เอ ยี่สิบห้า นะคะ แล้วก็สัญญาณซื้อจากเครื่องมือระยะสั้นด้วยนะคะ ส่วนในแง่ของพื้นฐานเองถ้ามองในปีนี้เนี่ยก็แนวโน้มผู้โดยสารน่าจะเติบโต ได้ค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็ได้ประโยชน์จากต้นทุนน้ำมัน ที่ต่ำลงโดยเฉพาะในส่วนของ ไตรมาสหนึ่งปีนี้นะคะ ก็เป็นช่วงไฮซีซั่นแล้วก็คู่แข่งอย่างนกเนี่ยมีปัญหาเรื่องของการขาดนักบิน แล้วก็ต้องงดเที่ยวบินในประเทศนะคะ ก็ดูจะเป็นบวกต่อทาง เอ เอ วี นะคะ นอกจากนี้ในเรื่องของการรับเครื่องบินใหม่กว่า ห้า ลำในปีนี้เนี่ยน่าจะช่วยในเรื่องของการขยายเส้นทางการบิน แล้วก็การขยายตัวของผลประกอบการในระยะยาวด้วยนะคะ ก็มองแนวโน้ม เอ เอ วี ยังค่อนข้างดีนะคะ ลอง เอ เอ วี เอช หนึ่งหก ที่ ห้าจุดสองห้า บาทนะคะ เป้าหมายทำกำไร ห้าจุดสี่ แล้วก็ตัดขาดทุนถ้าหากว่าหลุด ห้าจุดหนึ่งหก ค่ะ สวัสดี